วันนี้เราอยู่กับน้องใหม่จาก A Series ครับ เป็นสมาร์ทโฟน rate ราคาเริ่มต้น 3,000 บาท แต่ว่าฟีเจอร์พื้นฐานมีอย่างครบถ้วน มีเรื่องไหนบ้างที่น่าสนใจเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังเอาแบบแน่นๆครับ คลิปรีวิวนี้นะครับเราอยู่กับมือถือ 2 รุ่นด้วยกันนั่นก็คือ Samsung Galaxy A05 และ Samsung Galaxy A05s บางทีผมอาจจะย่อว่า Galaxy A05 Galaxy A05s อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ เครื่องเร็วชิปแรงจอใหญ่ เอาเป็นว่ามือถือทั้งสองรุ่นนี้นะครับมีข้อที่เหมือนกันหรือข้อที่แตกต่างอย่างไรกันบ้าง คือเวลาผมจะพูดถึงมือถือรุ่นไหน ผมจะขึ้นชื่อรุ่นไว้อยู่แล้ว ผมบอกก่อนเลยครับว่า Samsung Galaxy A05s เครื่องที่เป็นสีดำในมือของผมเนี่ยจะเป็นตัวที่ท็อปกว่านะครับ เริ่มจาก Samsung Galaxy A05 เปล่าๆก่อนที่ไม่มีตัว S อะนะ ตัวนี้เองเนี่ยถ้าดูจากดีไซน์ภายนอกนะครับฝาหลังเนี่ยเขาจะมี texture ที่เป็นเส้นที่ลากจากด้านบนลงด้านล่างแบบนี้นะครับมีความวิบวับกับแสงอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยมีให้เลือก 2 สีคือสีดำและสีเงินแบบนี้นะครับ แต่พอมาอยู่ในกล้องแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ออกเงินนะ มันออกเป็นแนวแบบเทาๆ ม่วงม่วงขาวๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าในเรื่องของสีสันตัวอย่างผมพูดไว้ประมาณนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ ในด้านของฝาหลังเนี่ยจะเป็นแบบขอบตัดเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ ขอบเนี่ยจะเป็นเหลี่ยม แต่ถ้าเป็นด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยจะมีความโค้งมนอย่างเล็กน้อย ก็เป็นดีไซน์ที่ถือจับถนัดมือดี ดีไซน์ภายนอกจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยมีตัวกล้องอยู่ที่ 2 กล้องนั่นเองครับ เรามาดูกันที่ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีไมโครโฟนรับเสียงสนทนาสาย 1 จุดนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับ จะมีเป็นถาดเก็บซิม ซึ่งเป็นรูปแบบ Triple Slot นะครับ ใส่ได้ 2 ซิม แล้วก็อีก 1 micro SD card ซึ่ง micro SD card เนี่ยสามารถใส่ความจุสูงสุด1 เทราไบต์ไม่ว่าจะเป็นตัว A05 หรือ A05s ทั้งคู่เป็นมือถือ 4G นะ ไม่รองรับ 5G แล้วก็จากการดูในซอฟต์แวร์ตัวเครื่องไม่รองรับ eSIM นะครับอ่ะขวามือนั้นจะมีเพิ่มเสียงลดเสียงที่เป็นแบบปุ่มเดียวกันครับ ถึงแม้จะเป็นมือถือราคาเริ่มที่ 3,000 กว่าบาทอะเทรนด์ในการออกแบบดีไซน์นั้นตามยุคตามสมัยนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ เป็นรูปแบบปุ่มเฉยๆนะ ไม่ใช่เป็นการแบบว่าสแกนลายนิ้วมือได้จากปุ่มตรงนี้นะ เราจะเห็นว่าแรกสุดนะครับจะเป็นรูสำหรับเสียบหูฟังหรือไมโครโฟน ก็คือ mini jack 3.5 มิลลิเมตรนั่นเอง ถัดมาเป็นไมโครโฟนรับเสียงสนทนาสายนะครับอีก 1 จุด ด้านบนมี 1 จุด ด้านล่างมี 1 จุดครับ ถัดมาครับเป็น USB Type C สำหรับการชาร์จ ซึ่งเทคโนโลยีการชาร์จเร็วไม่เร็วยังไงเดี๋ยวพูดกันตอนท้ายนะครับ เอาเป็นว่ามือถือตัวนี้ 3,000 เป็น Type C แล้วนะ ปิดท้ายด้วยลำโพงครับลำโพงที่ให้มาเนี่ยอยู่ที่นิ้วชี้ด้านบน ไม่บดบังตอนเล่นเกม ซึ่งลำโพงที่เขาให้มาเป็นลำโพงเดี่ยวสำหรับในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับผมลองเพิ่มเสียงดังสูงสุดให้ดูหน่อยแล้วกัน จะเห็นว่าไม่ได้มี volume booster นะครับก็คือเพิ่มสุดแล้วก็สุดเลยแค่นั้น เดี๋ยวเรามาดู A05s บ้างดีกว่าครับ ตัวเครื่องสีดำดำคือดำเฉยๆเลยนะ เริ่มตั้งแต่นี่เลยครับดีไซน์ฝาหลังที่ผมบอกว่าเป็นเครื่องสีดำเนี่ยสำหรับรุ่น A05s นั้นจะเป็นฝาหลังที่ไม่มีเส้นแบบเมื่อกี้นะครับ ไม่ได้มีเทคนิคการเล่นกับแสงเห็นได้ชัดเลยว่าสำหรับ A05s นั้นจะมีกล้อง 3 ตัว ที่เราจะรู้ได้ทันทีว่า ตัวเล็กตัวใหญ่ต่างกันอย่างไรอ่ะฝาหลังประมาณนี้ครับเรามาดูกันที่ด้านบนของตัวเครื่องมีไมโครโฟนรับเสียงสนทนาสาย 1 จุด แล้วก็ฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่องเช่นเดียวกันครับมีถาดซิมรูปแบบ Triple Slot เหมือนกันแบบเมื่อกี้ไม่อยากพูดซ้ำเดี๋ยวเสียเวลาคนดูนะครับขวามือครับจะเป็นเพิ่มกับลดเสียงที่เป็นปุ่มเดียวกันนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ปุ่มปลดล็อกหน้าจอเนี่ยจะเป็นรูปแบบสแกนลายนิ้วมือและเห็นไหมต่างกันนะเมื่อกี้เป็นปุ่มเฉยๆไม่รองรับลายนิ้วมือแต่อันนี้สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องนะครับเอาเป็นว่ามีจุดแตกต่างแล้วนะโอเคเรามาดูกันที่ด้านล่างของตัวเครื่องครับรูหูฟังไมโครโฟน Type C ลำโพงเดี่ยวเหมือนกันเป๊ะแต่คราวนี้ผมมีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับกลับไปเทียบกับตระกูล Samsung Galaxy A04 เนี่ยคุณจะเห็นว่างานดีไซน์เนี่ยเขากระโดดมาไกลมากนะครับถึงแม้ว่าฝาหลังจะมีการเล่นลูกเล่นเป็น texture เป็นลวดลายคล้ายๆกันนะครับตำแหน่งการวาง layout คล้ายๆกันแต่ว่าผมพูดได้เลยว่าในเรื่องของ material หรือว่าวัสดุที่เขาเลือกใช้รวมถึงรูปแบบงานดีไซน์ที่เขาวางแบบเอาไว้เนี่ยมันแตกต่างกับ A05 ตัวธรรมดาในยุคปัจจุบันมากๆนะผมลองเอามาวางคู่กันแบบนี้คุณว่าอันไหนดูหรูมากกว่ากันซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาไปเอางานดีไซน์จากรุ่นตัวท็อปๆอ่ะเอามาใส่ในมือถือราคา 3,000 ต้นๆเท่านั้นน่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีใครก็ตามนะครับเอา Samsung Galaxy A05 A34 A54 แล้วก็ตระกูล S Series มาวางเทียบกันน่ะบอกตามตรงดูแบบไวๆแบบพึบพับพึบพับเงี้ยดูยากเว้ยว่ามันต่างกันยังไงแล้วยากที่จะชี้ได้ว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรเพราะว่างานดีไซน์เนี่ยเขาหยิบจากตัวท็อปไล่ลงมาตัวกลางไล่ลงมาตัวเริ่มต้นให้มันเหมือนกันหมดเลยเอาเป็นว่าคุณซื้อมือถือราคา 3,000 แต่รู้สึกหรูกว่าคนอื่นในราคาเท่ากันเอาแค่นี้ดีกว่าซึ่งคราวนี้ครับผมพูดไปถึงในเรื่องของอุปกรณ์ในกล่องควบรวมไปเลยแล้วกันนะครับด้วยความที่ว่าในแพ็กเกจเนี่ยเวลาคุณแกะออกมาด้านในเนี่ยจะมีสายชาร์จมีเข็มจิ้มซิมมีสมุดคู่มือครับแต่สิ่งที่ไม่มีคืออะไรเคสใสกับอะแดปเตอร์ชาร์จนี่แหละครับที่เขาไม่ได้ให้มาในราคาเท่านี้ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องเพิ่มตังค์ในเรื่องของการไปสำรองเงินซื้ออะแดปเตอร์มาสักอันนึงแต่ในส่วนของสายชาร์จเนี่ยก็อาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะเพราะว่าเป็นรูปแบบ USB Type C ไปยัง USB Type C ครับคราวนี้นะครับในเรื่องหลักๆที่อยากจะพูดถึงกับมือถือเริ่มต้นแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วคนที่มีงบเท่านี้ก็จะซื้อโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งเพื่อไปโทรเพื่อไปรับสายวางสายเล่นแชทเล่นไลน์ใช้กล้องนิดๆหน่อยๆอาจจะเล่นเกมบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแรกๆที่อยากพูดถึงและเดี๋ยวจะเข้าสู่ part การทดสอบกันเลยนั่นก็คือเรื่องของการบันทึกเสียงสนทนาสายไหมอยากรู้ว่าบันทึกเสียงตอนที่มีคนโทรเข้ามาคุยได้ไหมอย่างในที่นี้นะครับทดสอบบันทึกเสียงสนทนาระหว่างคุยโทรศัพท์มือถือทั้งสองรุ่นเนี่ยไม่มีการแจ้งเตือนปลายสายนะว่าเราเนี่ยกดบันทึกเสียงสนทนาอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็คือ Voice Focus หรือว่าตัดเสียงรบกวนณขณะคุยโทรศัพท์ครับ อ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของหน้าจอกันเลยดีกว่า ด้วยความที่ว่ามือถือทั้ง 2 รุ่นนะ หน้าจอเหมือนกันเป๊ะเลยครับ นั่นก็คือหน้าจอจะเป็นรูปแบบ Infinity U Display ครับ ชื่อความหมายของจอเนี่ยมาจากขอบโค้งเว้าของกล้องหน้า คุณจะเห็นว่าสิ่งที่ผมถืออยู่นี่คือ Samsung Galaxy A05s ครับ เป็นรูปแบบหยดน้ำลงมาแบบนี้ ซึ่งจริงๆ แล้วไอ้ขนาด Water Drop นะครับหรือว่าหยดน้ำของทั้ง 2 รุ่นนั้นมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ จะเห็นได้ว่า Samsung Galaxy A05 เฉยๆ เนี่ยมีขนาดที่เล็กกว่าก็คือด้านนี้นะฮะด้านซ้ายของคุณผู้ชมเนี่ยแหละมีขนาดที่เล็กกว่าฝั่งขวาเห็นไหมครับ มันบดบังการแสดงผลไปนิดเดียวนิดหน่อยเองนะครับ เอาเป็นว่าชื่อจอประมาณนี้ครับ ส่วน panel จอนั้นเป็นรูปแบบ LCD เหมือนกัน ขนาด 6.7 นิ้วเท่ากันครับ
สำหรับในฝั่งของ Galaxy A05 เฉยๆ เนี่ย หน้าจอจะแสดงผลได้เป็น HD Plus นะครับ กับอัตรา refresh rate 60 Hz ส่วนในฝั่งของ Galaxy A05s เนี่ย รองรับการแสดงผลที่เป็นแบบ Full HD Plus กับ refresh rate 90 Hz ครับ
ไถฟีดลื่นไหลลื่นปึ๊ดหรือเราจะเลื่อนเมนูนะครับเลื่อนแบบว่า dashboard หรือว่าหน้าแรกหน้าแอปอะไรก็ตามเนี่ยจะดูลื่นไหลมากกว่าปกติ ซึ่งเราสามารถจะปรับตั้งค่าให้เป็น 60 Hz ก็ได้นะ แล้วแต่คุณเลย เดี๋ยวเราจะมาปรับในเรื่องของความสว่างสูงสุดให้คุณดูแบบนี้นะครับ นี่เลยปรับจนแบบแถบสีส้มแล้วอ่ะดูจากกล้องก็มีความแสบตาประมาณหนึ่งนะครับสำหรับความสว่างสูงสุดที่ Samsung Galaxy A05s ทำได้อยู่ที่ 500 nit ครับก็เทียบเท่ากับจอโน้ตบุ๊กอะไรประมาณนั้นนะครับคราวนี้เรามาดูรุ่นตัวรองนะครับ อันนี้คือ Samsung Galaxy A05 เฉยๆนะครับ เราลองปรับความสว่างให้คุณดูแบบนี้ปั๊บจนถึงแถบสีส้มเลย จะเห็นได้ว่าถ้าดูจากกล้องแล้วเหมือนว่าจะสว่างกว่าเมื่อกี้ใช่ไหม อันนี้คือดูจากกล้องนะ สเปคก็สว่างกว่าจริงๆครับ เพราะว่า Samsung Galaxy A05 เฉยๆนั้น มีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 576 nit ครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องของการตั้งค่าหน้าจอกันบ้างดีกว่า เราจะไปที่ Setting แล้วก็เลื่อนลงไปที่จอภาพครับ เลื่อนลงมาที่หมดเวลาหน้าจอสำหรับจอ LCD แบบนี้แล้วส่วนใหญ่ก็จะปรับความนานได้อยู่ที่ 30 นาที อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วไหนๆนะครับเข้ามาที่ Setting แล้วก็พาไปดูในเรื่องของการตั้งค่าเพิ่มเติม ในฝั่งของการตั้งค่าแลบนะครับเราจะเปิดฟีเจอร์ Pop Up ก็ได้ หรือว่าหน้าจอแยกก็ได้นะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้โรงงานเขาปิดมาไว้ตั้งแต่แรก เราต้องมาเปิดด้วยตัวเองนะครับ เมื่อเราเปิด 2 คำสั่งนี้แล้วจะทำให้เราสามารถแยกหรือว่าแบ่งหน้าจอเป็น 2 จอได้ คราวนี้เรามาต่อกันที่ปุ่มด้านข้างครับ เราจะเห็นว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยกด 2 ครั้งเลือกได้เลยจะเป็นอะไร จะให้เปิดแอปก็ได้ ถ้าเราเลือกเปิดแอปเนี่ยเราก็ไปต่อกันที่รายชื่อแอปที่เราต้องการ สมมุติอยากกด 2 ครั้งเพื่อเข้า Instagram ก็ได้ กด 2 ครั้งเพื่อเข้าอะไรแอปพลิเคชัน Netflix ก็ได้แล้วแต่นะ แต่สำหรับผมเนี่ยกด 2 ครั้งเพื่อเปิดกล้องด่วนเดี๋ยวลองดูว่าไอการกด 2 ครั้งมันต้องกดที่ปุ่มอะไรนะครับ สมมุติว่าผมกดล็อกหน้าจอ 2 ครั้งได้ไหม1 2 นี่เลยครับ เรียกเข้ากล้อง แสดงว่าทางลัดด่วนที่เป็นการกดปุ่มเนี่ยคือต้องเป็นปุ่มล็อกหน้าจอเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเป็นปุ่มลดความดังเสียง 2 ครั้งได้ไหม ไม่ได้ครับ เพิ่มเสียง 2 ครั้งได้ไหม ไม่ได้ครับ คราวนี้มาต่อกันที่การถ่ายภาพหน้าจอนะ เราเห็นว่ามีฟีเจอร์อันหนึงที่เขาเขียนว่าซ่อนแถบสถานะการนำทางผมลองติ๊กเปิดไว้นะ แล้วผมจะแคปหน้าจอครับ การแคปหน้าจอของมือถือตัวนี้ 3 นิ้วลากลงได้ไหม ไม่ได้นะ 3 นิ้วลากลงนี่ไม่รองรับปะอ่ะเดี๋ยวว่ากันครับ แต่วิธีเดิมๆคือการกดล็อกหน้าจอแล้วก็ลดเสียง ปั๊บ เวลาเราแคปหน้าจอเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เมื่อกี้เราไปติ๊กคำว่าซ่อนแถบนำทาง นั่นหมายความว่ารูปภาพที่เราได้เนี่ย จะได้เป็นหน้าจอเพียวๆ โดยที่ไม่ได้มีปุ่มถอยหลังปุ่ม home ปุ่ม recent อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ทำให้เราแคปภาพปุ๊บ ไม่ต้องไป crop ภาพในภายหลัง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่อยากเล่าให้ฟัง คราวนี้นะครับมาถึงฟีเจอร์ในการโคลนแอปพลิเคชัน แต่ใน Samsung เนี่ยเขาจะใช้คำว่า Duo Messenger นะครับ ในที่นี้ Facebook Line Messenger ทำได้ครับ แต่ถ้าเป็นแอปอื่นๆ แอปเกม หรือว่าแอปที่เกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินเนี่ยไม่สามารถโคลนได้นะครับ จะทำได้เฉพาะบางแอปที่รองรับ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่เรื่องของสเปคไหมว่าในแต่ละเครื่องในแต่ละรุ่นนั้นเขาให้มาเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะเริ่มตั้งแต่ Samsung Galaxy A05 ที่เป็นตัวไม่มีตัว S อะตัวธรรมดาก่อนนะครับ เขาจะใช้ CPU ที่เป็น Helio G85 ครับ ส่วนในฝั่งของ A05s นะครับ เขาจะใช้ CPU ที่เป็น Snapdragon 680 มาดูต่อที่ในฝั่งของ RAM นะครับ A05 เฉยๆ เนี่ย เขาจะให้ RAM มาอยู่ที่4 GB แล้วก็ RAM Plus เพิ่มเข้าไปได้อีก4 GB แบบที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ แล้วก็มาดูกันที่รุ่น A05s นะครับ ตัวนี้ตัวท็อป
แรมที่เขาให้มาจะเป็นแบบ6บวก6จิกครับ
ในเรื่องของความจุความจำนะครับ หรือว่า ROM เนี่ย เอาจริงๆแล้วทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเขาให้ ROM มาเท่ากันก็คือ 128 จิกครับ แต่ตอนต้นคลิปผมบอกว่ามือถือราคาเริ่มต้น 3,000 บาทเนี่ย มันเป็นราคาของ Samsung Galaxy A05 ที่เป็นรุ่นพื้นที่ความจำ 64 จิกนะครับ เอาเป็นว่าไหนๆเราพูดถึงเรื่องสเปคแล้วนะครับ เราไปดูในเรื่องของการ benchmark หน่อยดีกว่าว่าคะแนนที่ได้จะออกมาเป็นยังไง เริ่มตั้งแต่ Geekbench 6 นะครับ AnTuTu แล้วก็ปิดท้ายด้วย 3D Mark นะครับ ด้วยความที่ว่ามือถือเนี่ย ตัวสเปคอาจจะไม่ได้แบบแรงเร้าใจขนาดนั้น เพราะฉะนั้นการ benchmark ออกมาคะแนนก็อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าคะแนนไม่หวือหวา งั้นพาไปดูการเล่นเกมแบบพื้นฐานกันเลยดีกว่า ว่ามือถือเริ่มต้น 3,000 4,000 อะไรประมาณนี้ จะเล่น ROV และ PUBG ปรับสุดได้มากแค่ไหนไปดูกันครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี An enemy has been defeated.
An enemy has been defeated. Double kill. Watch your head. Legendary. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Legendary.
คราวนี้ครับเรามาเข้าสู่ part กล้องกันบ้างดีกว่านะครับกับมือถือราคาเริ่มต้นแบบนี้เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าถ้าเราเลือกเป็น Samsung Galaxy A05s เนี่ยคุณจะได้กล้อง 3 ตัวกล้องหลักกันก่อนครับเขาจะมีความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับกล้องตัวถัดมาจะเป็น Depth Sensor หรือว่ากล้องที่ใช้ในการเบลอหลังโหมดบุคคลนะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลกล้องตัวสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นกล้อง macro นะครับใช้ถ่ายวัตถุใกล้ๆอะไรที่เป็นอะไรจิ๋วๆเล็กๆเนี่ยถ่ายได้นะครับความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลคราวนี้ย้อนกลับมาดูที่ตัวเริ่มต้นตัวรองลงมานะครับตัวนี้ Samsung Galaxy A05 เฉยๆเขาจะให้กล้องมา 2 ตัวประกอบด้วยกล้องหลักที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเท่ากับตัวท็อปครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นกล้องที่ใช้เบลอหลังอ่ะถ่ายโหมดบุคคลได้ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลเท่ากับตัวท็อปเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่หายไปคือ ไม่สามารถถ่าย macro ได้นั่นเอง ในเรื่องของสเปคกล้องหลังประมาณนี้เราไปดูกันที่สเปคกล้องหน้าครับ ซึ่งมาเริ่มที่ความคมชัดของรุ่น A05 เฉยๆนะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็ไปดูกันที่ตัวท็อปครับ A05s จะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล นั่นหมายความว่ากล้องหน้านั้นไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าไอตัวท็อปอะ A05s ที่มี Water Drop หรือว่าไอ้ notch ที่มันใหญ่กว่านั่นแหละคือตัวที่ชัดกว่านั่นเองครับ เราไปเริ่มดูจากรูปภาพที่เราถ่ายได้กันเลยดีกว่าครับ หลักๆผมจะ test ไม่กี่เรื่องนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นมือถือตัวเริ่มต้นกล้องอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก ผมก็อาจจะมีโหมด HDR เปิดปิดให้คุณดูแบบนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายภาพโหมดบุคคลว่าเบลอหลังมากน้อยได้แค่ไหน เดี๋ยวเราไปดู part นี้กันเลยครับ
เริ่มแรกสุดพามาดูกันในภาพโหมดบุคคลนะครับ ความแม่นยำในการตัดขอบ ซึ่งในฝั่งของ A05s นั้นทำได้ดีมากกว่า ระยะการเบลอนั้นเหมือนจริงมากกว่าครับ ในฝั่งของ A05 เฉยๆเนี่ยรู้สึกได้ว่าการตัดขอบบางครั้งเนี่ยจะเน้นบุคคลซะอย่างเดียวเลย วัตถุที่อยู่ใกล้ๆหรือถือจับอยู่เนี่ยบางทีก็ถูกตัดเบลอไปเลยครับสำหรับ Samsung Galaxy A05s นะครับเวลาเอาไปถ่ายภาพโหมดบุคคลเนี่ยสีผิวของนางแบบจะมีความ contrast ขึ้นมาค่อนข้างจัดจ้าน และก็ความแดงของผิวเนี่ยอาจจะชัดเจนมากกว่าฝั่งของ Galaxy A05 เฉยๆนะครับแต่ในที่นี้ก็อาจจะมีเรื่องของเฟิร์มแวร์ปรับเปลี่ยนรูปแบบสีในอนาคตก็ว่ากันไปนะคราวนี้มาดูในการถ่ายภาพ HDR เปิดปิดเทียบกันเลยดีกว่า ในฝั่งของ A05 เนี่ยอาจจะมีการเฉลี่ยแสงที่ดูแล้วมืดไปหน่อยนะครับ แต่อย่างน้อยแล้วก็ยังดึงรายละเอียดของท้องฟ้ากลับมาได้ประมาณหนึ่งเลย แต่เมื่อเรามาดูในฝั่งของ A05s เปิดปิด HDR การเฉลี่ยแสงของเขานั้นแม่นยำและรายละเอียดกลับมาครบสมบูรณ์ 100% เลย ซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ว่า A05s นั้นทำ HDR ได้ดีกว่าครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการซูมดิจิตอลแบบสูงสุดให้ดูนะครับ ซูมในระดับ 1 เท่า 2 เท่า 5 เท่า 10 เท่าให้ดูแบบนี้ครับ ปิดท้ายด้วยในเรื่องของการใช้มือถือ Galaxy A05s ถ่ายภาพอาหารแบบใกล้ๆ ผมไม่ได้ใช้เลนส์ macro ถ่ายนะครับ ผมจะใช้เป็นเลนส์1เท่า 2 เท่า ในการถ่ายภาพอาหารใกล้ๆแบบนี้ให้คุณดู ภาพที่ได้ออกมาโอเคไหมฮะ
ต่อจากนั้นนะครับภาพนิ่งไปแล้วก็ต้องเป็นวิดีโอแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นหรือตัวท็อปก็ตามนะ คุณจะสามารถถ่ายวิดีโอที่เป็น Full HD 60 เฟรมได้ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ ไม่แบ่งชนชั้นกัน 60 เฟรมก็ต้อง 60 เฟรมทั้งคู่ แต่สิ่งที่ไม่มีมาให้นั่นคือ เรื่องของระบบกันสั่นครับ เขาไม่ได้ใส่ EIS มาให้ที่เป็นแบบว่ากันสั่นทำให้ภาพไม่สั่นไหวอะไรประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้มีมาให้ เพราะฉะนั้นวิดีโอเนี่ยหลักๆรวมๆแล้วพอถ่ายได้ ถ้าเกิดว่าเอาไปถ่ายคาเฟ่เล่นๆอะไรเงี้ยแบบแพนภาพอาหารว่าวันนี้กินอะไร เรามาถ่ายวิดีโอกันที่นี่ที่นั่นที่ไหน แต่อย่าไปเดินเยอะ ยิ่งเคลื่อนไหวเยอะๆเนี่ย ยิ่งภาพมึนหัวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีขาตั้งหนีบมือถือไว้ อันนั้นน่ะเหมาะมากเลยทีเดียวอ่ะคราวนี้นะครับเราพาไปดูวิดีโอที่ได้ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปพูดเรื่องท้ายๆกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือเรื่องของการชาร์จ ซึ่งเขามีสายมาให้อย่างเดียวก็ไปหาอะแดปเตอร์กันเอาเองแล้วกัน การชาร์จไวอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับโอ้โห เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยซัมซุงเคยชาร์จเร็วสูงสุดในรุ่นแบบราคาเริ่มต้นแค่เท่าไหร่ 15 วัตต์ 18 วัตต์ป่ะ และที่สำคัญคือแบตเตอรี่เนี่ยมีความจุเท่ากันก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเลือกรุ่นไหนก็ตามใน A Series 05 เนี่ย คุณก็จะได้สเปคที่ใกล้เคียงกันมากๆ ผมแนะนำให้คุณไปลองเล่นที่ช็อปแล้วกัน ลองไปถือจับตัวเครื่องดูครับ ว่าไม่ว่าจะเป็น 05 หรือ 05s เนี่ยคุณจะเห็นว่าเขาใช้วัสดุที่โคตรดีอ่ะ คือมันเกินราคามากถ้าเกิดว่าคุณได้เล่นด้วยตัวเองอะนะ เอาเป็นว่าส่วนสุดท้ายนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องราคาแล้วกันนะครับสำหรับรุ่น Galaxy A05 ตัวธรรมดานั้นเขามี 2 ตัวเลือกนะครับ ก็คือ ROM 64 ขายอยู่ที่ 3,699 กับ ROM 128 ขายอยู่ที่ 4,299 ครับ คราวนี้เรามาดูราคาตัวท็อปนะครับ A05s เนี่ยเขามีตัวเลือกเดียวนะครับ ตั้งราคาขายอยู่ที่ 5,499 บาท ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับเขาเข้าร่วมโครงการ Samsung Finance Plus ครับ ซึ่งสิ่งนี้เองจะทำให้คุณสามารถซื้อมือถือได้ ไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ต้องเป็นรุ่นในคลิปก็ได้ คุณอยากจะได้มือถือจอพับ อยากจะได้มือถือที่เป็น S Series จริง ๆ ซูมไกลๆแบบที่คนอื่นก็ทำไม่ได้เนี่ย หรือแม้จะเป็น Samsung ตัวกลางแต่ยังอยู่ใน A Series เหมือนกันราคาประมาณสักหมื่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ย รุ่นไหนก็ตามครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเดินเข้าไปหาช็อป ร้านตู้ก็อยู่ในโครงการนี้เหมือนกันนะครับ เขาจะเอาบัตรประชาชนของเราเนี่ยไปเช็คประวัตินะครับ เครดิตของเราดีไหม สามารถกู้ได้ไหมวงเงินเท่าไหร่ หากเป็นรุ่นที่อยู่ในคลิปเนี่ย คุณจ่ายเพียงแค่หลักร้อยบาทเองนะ แต่ไม่อยากจะพูดว่าร้อยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแต่ละคนก็คงจะมี credit score ที่ไม่เท่ากัน เอาเป็นว่าใครอยากซื้อมือถือที่ผ่อนได้ โดยที่ไม่ต้องไปเปิดบัตรเครดิตใหม่หรือผ่อนผ่านแอปโน้นแอปนี้เนี่ย ดูสัญลักษณ์สติกเกอร์นิดนึงว่ามีเขียนว่า Samsung Finance Plus แปะเอาไว้อยู่ ก็จะสามารถทำแบบที่ผมบอกในคลิปนี้ได้นะครับ เอาว่าจบเจ้าไม่ล้อหรือแค่นี้แล้วกัน ใครมีคำถามส่วนใดที่อยากรู้แล้วผมตกหล่นไป พิมพ์คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปหน่อยแล้วกัน เอาเป็นว่าทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เมื่อมีสมาร์ทโฟนแบบนี้ที่น่าสนใจอีก ไปแล้วครับ สวัสดีครับ